ห้องแรกก็ขัดแล้วเจ๊ต้องเอาไม้ยาวๆเนี่ยอย่าล้างมือเพราะว่าถุงมือไม่ได้ใส่เอาไม้ยาวไปเลย ขัดตรงข้างหน้าพี่ไอ้ขัดข้างหน้า
อ๋อ
พี่ไอ้ขัดเลนข้างหน้าได้เลย
จ้ะ
เดี๋ยวในห้องมันลากไปดู พอขัดแล้วก็ต้องราดน้ำขัดแล้วก็ต้องราดน้ำ ข้างนอกมันก็ขัดได้เยอะเพราะถ้าเราไม่ลากออกอ่ะ มันจะกัดยาแนว
อันนี้มันแห้งแล้วเหรอ
เราราดข้างนอกเสร็จปั๊บแล้วเราก็ค่อยไป ราดมันก็ไหลข้างใน ถ้าล้างทุกวันทุกวันมันก็ออกแล้ว ถ้าเราเข้ามาเทน้ำยาแล้วเราไม่ล้างออกมันจะ ยาแนวก็จะซื้อยาแนวใหม่เรา ระวังเข้าตาด้วยนะ
อืม
ต้องมีแว่นให้ใส่ด้วย เนี่ย มือปล่อยไว้นานมันกัดกระเบื้องไม่รู้เปล่า
อืม
ปล่อยทั้งวันเลย น้ำยาเรากวาดขึ้นมามันโดนมันโดนปูนมันยังกัดอยู่เลย ช่วงผมว่ามันกัดกระเบื้องเอาไปแล้ว มันแรงจริง นะมันโดนปูนมันยังกัดเลย เขาคงเทแค่ไม่กี่ห้องมั้ง
นะ
สองห้องหรือเปล่าเขาเท
เทนี่บอก
อืมช่างเมื่อเช้าเนี่ย
เทน้ำยาบอก ก็เทเฉพาะตรงนี้เอง เขายังไม่ได้ไปตามห้องเด้ป้า
ห้องตรงห้องทำแล้วมันป้ากวาดออกมาห้องสองห้องแรก
อืมเพราะว่าเขาลองดู เขาเลยเทลองดู
สามห้องแรกเขาใส่แล้วน้ำยา
อืม
แต่ไอ้ที่เขาใส่แล้วต้องราดตรงนั้นที
คัด
คาดบ่แอน
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรานี่ก่อน ก็ยังไม่ไปซื้อถุงมือเลย
อืม
ป้าไปเปิดน้ำให้หน่อยเดี๋ยวป้าฉีดน้ำไล่ก่อน
เปิดน้ำบอกเออเดี๋ยวไปเปิดเถอะ
ไม่ได้ขัดแล้วก็จะไล่ตอนนี้เลย
เดี๋ยวไปเปิดเถอะ
จ้ะ อืมมันออกอยู่ มันออกแล้วเพราะว่าตอนนี้เขาไม่ได้ใส่เลย
ต้องบอกช่างที่เขาเทน้ำยาไว้ไงคน
อืม
นี่
แจ๋วแจ๋วนี่แหละ น้ำยาใช้ได้ แรง
เปิดน้ำมา
เปิดน้ำมา อืมใช่ค่ะ
จะต้องขัดเป็นแถวไปถ้าเรารู้เป็นแถวปั๊บมันจะไอ้นั่น เดี๋ยวค่อยพี่แอมมานี่ก่อน
เอา
พี่ต้องขัดให้เดี๋ยวค่อยไล่ไล่ไอ้ห้องแรกก่อนเพราะว่า
อ่ะป้า เออ
สามห้องนี้เขาใส่น้ำยาไว้ ระวังล้างมือหน่อยนะ สามห้องนี้เขาใส่น้ำยาไว้ เดี๋ยวค่อยขัดไปแล้วล่ะ บอกว่ายาแนวมันออกก่อนไม่เป็นไร แล้วที่กวาดน้ำเราข้างนอกนี่บอก
ที่กวาดน้ำอยู่ที่ เออเออเอาแกบอกยังไอ้ ป้าดา เอาที่รีดน้ำมาแน่ อยู่ตรงไอ้ร้านคอยนี่อันนึง
ล้างน้ำยา
ก็ออกอยู่ ออกอยู่
เราขัดทุกวันมันก็หมด
สวยสวยงาม ออกออก
ขัดทุกวันอย่างนั้นก็หมด
เออขาวแล้ว
ขัดตรงข้างในคุณยายขัดลงท่อไปเลย
เริ่มขาวแล้ว บอก
สามห้องแรกมันช่างเขาจะใส่น้ำยาไง เขาก็เลยให้เจ้าดูว่า สามห้องแรกไปล้างหรือยังถ้าเราไม่ล้างอ่ะไปตักยาแนว
อันนี้ เออ
อันด้ามมันตัวนี้ได้สะ
หืม
ตัวน้อยตัวนี้ ด้ามมันนะ
ด้าม แต่ที่เราใส่ด้ามมันด้ามมันก็ซื้อมาต่างหากอยู่นะสี่สามอัน ก็ซื้อแยกมาด้ามมัน
เอาด้ามแปรงมาพร้อมเด้อ ป้าดาด้ามแปรง ด้ามแปรงอยู่ไหนนะ
นี่แบบกวาด
อันนี้มันได้แต่อันนี้แหละนะมันไม่ได้
นี่ด้ามแปรงมันเป็นแบบกวาดแล้วนะ
บอก
ก็ล้างมือแล้วนะยาชี
ฮะ อันนี้จะถึงบอก
ล้างมือน้ำมือน้ำยาแห้งไม่เข้าปาก
บอกมันต้องมันก็คุมไม่ได้เลยมันก็ไม่น่า
เออ ต้องมีตรงแบบต้องล้างยายาว
อืม การตัวนี้มันก็ไม่ได้เลย
ค่อยขัดเมื่อเช้าไม่มีใครมาล้างออกเลยใช่ไหม
ยัง
ขัดทีละหน่อยมันก็ออกอยู่ แล้วก็รีดน้ำ
ป้าบุ้งนี่
แล้วก็ขัดไปทีละห้องทีละห้องแล้วก็ดูมันแห้ง ตรงนี้ก็ดูออกเยอะอยู่
แต่ว่าพรุ่งนี้มันก็เริ่มอยู่เนาะ
โอ้ย
แต่ตรงนี้ไม่ค่ะตรงนี้ได้
ไม่ได้ขัดเนาะ มันไม่ได้ขัดมันก็ไม่ออกมันต้องถูซ้ำๆอยู่ทีละแผ่นทีละล็อกไป ไม่ต้องละออก พรุ่งนี้ค่อยมาเริ่มขัดกันเพราะว่าช่างเขาก็ ตอนเช้าก็มาวางน้ำยาไว้มันแห้ง เดี๋ยวก็ไปซื้อแมสแล้วก็ถุงมือมา
ดูเรื่องของ
มาแล้วมาแล้ว
ไปไป
ทีนี้ก็น่าจะได้เริ่มลงน้ำยา
น้ำเยอะนะลูกน้ำเลย
ปล่อยน้ำให้มันแห้งมันแล้วปล่อยน้ำให้มันแห้ง แล้วอันนี้ก็เป็นห้องซ้อมมาลาดยังไม่ขัดเลย
ฉีดเลย ฉีดเลยฉีดเลย
มันเลยเหรอ มันต้องรอ ต้องล้างต้องล้างล้าง
อืม
รีดน้ำออก
อืม ฉีดน้ำออกบางห้องยังไม่ได้ใส่น้ำยาเลย จ้าบางห้องยังไม่ใส่น้ำยานะ
ยังบอก
ยัง
อ๋อ
ปล่อยน้ำมันก็แห้งก่อนแล้วก็ยาทีละจุดทีละแผ่นนะก็จะเหลือนะ
เออ อืมแต่ว่าหยอดไปทีนี้นี้
แล้วก็ขัดทีละแผ่น
ผัดทีละแถว
เอาไงลูก
ห้องนี้ก็ยังไม่ได้ใส่เนี่ย
แต่แต่แค่แม่ซื้อของไม่เป็นไร
ยังไม่ได้ใส่น้ำยา
อืม แล้วก็
โอ้ยน้ำมันเลยมันหมด
อ้าว นี่จะแห้งเหรอ
ว่าที่เอ็นตัวห้านะที่เข้ามาดูออก
มัน
ยังไม่ได้ใส่ ใครมีถุงมือเปิดฝาให้เนี่ยไปละ เปิดฝา เปิดจุกมันนะ
ต้องใช้มีดเนี่ย
เอามันไม่ใส่ถุงมือ
ต้องใช้มีดเนี่ย
ฮะ เปิดจุก เพราะว่าตรงนั้นยังไม่ได้หยอดเลย
โอ้ยเอายากเลยค่ะเลย
เอามันต้องใช้มีดแล้ว
เนาะมันไม่ออกละหมามือเลย
ไม่ออกแล้ว
ใช่แล้วใช่ความเป็นจริงเอ้ย
ไม่ต้องขัดไปทีละแผ่นจะไปขัดทีละแถวมันเห็น
นี่
ขัดทีละแผ่นไม่ปูนมันออกมันจะเห็น
นี่นี่นี่
ไม่ได้
นี่ย่านี่
มาล้างมือ
อ่ะ
สบาย
ต้องใส่แมสใส่แว่นตาให้ดี
อืม
ใส่แบบ ล้างมือด้วยเนาะ
อืม อันนี้ต้องขัดย่านี่นี่จะใช้แปรงนี้ย่าต้องใช้แปรงนี้
เป็นนี่บ่
นี่นี่นี่อันนั้นอันนั้นรีดน้ำเฉยๆ
ไม่ใส่น้ำยาไม่ออกหรอกแถวอ่ะ
นั่นแหละเห็นไหมเริ่มออกแล้วเห็นไหม
นี่นี่
อืมแล้ว
ต้องหยดน้ำยามันลง
แปรงนวดนะมีเอามา
อันนี้แผนก
ก่อน
ไหม
หยดฮะ
มันไม่ค่อยออกนะ
แผนกหยด
อืม
อืม
ไม่ต้องคอยทีละแผ่นนะก็หยดน้ำยามันลงถึงจะกัด
เออ
ถ้าขัดไปทีละหลายๆแผ่นไม่ออกหรอก
นี่ไงหยอดหยอดไปทีละแผ่นเนี่ย ยาชิขัด ยาแป๊บหนึ่งทิ้ง
เวลาจะไม่ต้องไปขัดตรงร่องยาแนวมันมากให้ขัดตรงแผ่นกระเบื้องอ่ะ
จ้า
เพราะงั้นยานปูนยาแนวมันออกอยู่แต่ให้ไปขัดตรงร่องยาแนวมันเหลือๆน่ะ
อ่ะ
ต้องดูว่าแผ่นนั้นมีแผ่นนั้นน่ะมีปูนหรือเปล่าต้องคอยดู
นี่นี่นี่มันต้องเอาแซะแซะมาแซะแซะ
เออ ถ้ามีแล้วก็น้ำยามันหยดใส่ปั๊บสักพักนึงมันจะกัด
มีไหมมีไหมบอกเด้อ
นี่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 แยะ
ถ้ามีก็จะหยดอ่ะจะหยดให้ที่มี
นี่ อืม
อย่าไปหยุดเลย
อ่ะ
อ๋อ
เยอะไปอย่าไปขัดตรงร่องยาแนวมากนะ
อืม
ให้ดูตรงมีปูนจริงๆน่ะ
นี่พี่แอน
อืม
ปูนคราบ
มองตาขวา
เออให้เขาขัดตรงนั้นก่อน
ปูน
เออแยก
แต่เราต้องหาแปรงนวดสีขาวมาด้วย
อืม
เอาตรงนวด
นี่ตรงนี้ก็เยอะ
ไงออกแล้วนี่
แล้วมันมันจะได้ไม่ต้องใส่
แอนนี่
ออกแล้ว
เยอะ
นี่หยดเลยนี่
เออเออมา
นี่เออหยดเลย
ไหนลองดิ
มา
ตรงนี้ก็เยอะนะแต่ตรงกลางเลยเออ
เยอะไปก็ดาหยดเดียวแล้วนะมันทั่วทั้งแผ่นเลยนะ
อืม เออเจ้าอย่าให้คอยหยดเยอะนะ
มันจะไปนั่งดมไม่ได้นะ แล้วตรงร่องยาแนวอย่าไปขัดมันมากนะ
อ่าออกแล้วนั่นออกแล้วนั่น
ต้องเอาอะไรมาแตะเนาะ
เออออกแล้ว
อืมแม่นมาปูกัน
จ้ะ
ขัดตรงแผ่นกระเบื้องอะร่องยาแนวมันยังเป็นก็ไม่ได้มาขัดมัน เพราะมันจะออก
อืม
อืม
มันสามารถไปได้ทั่ว
พวกเจ้ามองดูว่ามีก้อนปูนตรงไหนแล้วเทตรงนั้น
จุดหนึ่งมันได้ทั่วเลยอะ
มันจะขัดแล้วมันออกพวกเจ้าไม่ใส่แมส
แล้วเขาเก็บไว้ที่เรืออันแซะแซะนั่นน่ะ
พวกเจ้าไม่ใส่แมสกันเดี๋ยว เอฟ ซีก็ว่าอีก
แจะแจะ นู่นไงก็อยู่กับข่อยนี่แหละ
โอ้ยน้ำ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 ห้าให้
อยู่ร้าน
ก็อยู่ตรงนั้นแหละ
เนี่ยไปปิดแต่น้ำนะ
ร้านเจ้าบอก
เออนั่นน่ะอยู่ข้างๆเนี่ย
ไปปิดน้ำให้
สีแดงๆอ่ะ
แซะแซะดีกว่า
ใครรู้นะมะ
เออไปไปปิดน้ำ
นี่น้ำบอก
เออน้ำนะปิดไว้แต่ก็
เอาคนเดียวคุณจะ
เอา
ปิดไว้แต่ก็แล้วห้ามเนี่ยอันนั้น
เออ
เราจะได้มาเรียกข้าว
ก่อนเปิดเข้าแยะ อ่ะเอาตรงนี้มาแยะ
อันนี้มันมัน
อันนี้ยังไม่ได้ใส่นะเนี่ย
บอก
เออยังไม่ได้ใส่เลยเดี๋ยวเอาน้ำ เพราะว่าช่างเขาใส่แค่ไม่กี่ห้องเอง
อืม
อืม ป้าแกมาล้างออกไอ้ที่ขัดเมื่อเช้า
ไปปิดน้ำเนี่ยปิดน้ำนะน้ำมันไหลดินนะ
อืม
กระดาษไปปิดแล้ว
เยอะเลย อ่ะ ได้ทั่วเลยห้องนั้น เดี๋ยวค่อยจะไปราดไว้ก่อน นี่น้ำ
อ่ะนึกว่ากระดาษนะไม่ได้นะ
โอ้
ต้องป้าไว้ห้าห้าหรือว่าห้านาทีใช่ไหมแอน
เออขัดขัดแล้วก็ไว้งั้นก่อน
อืม
อืม
ห้านาทีก่อน เดี๋ยวรอให้ห้านาทีก่อนนะคะท่านผู้ชม อีกสักครู่อีกสักครู่เราจะมาขัดอีกแล้วก็มาล้าง
มันเปิดไม่ได้มันแน่น
เออมันต้องเอามีดมาเจาะ
มันแน่นมันแน่น
มันต้องเอาตะปูเจาะมันเป็นหูอันออกคือเดี๋ยว
ว้าย เนาะ
ตะปูเจาะอัน
มันแน่น เปิดไม่ได้ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะขอบคุณที่ท่านมากค่ะ